สวัสดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตที่ดินแปลงหมายเลขที่ สิบสาม นะคะ เราอยู่กันที่ที่ดินอยู่ใกล้กับสหการประมูลนะคะ รังสิตคลองแปดธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ แปลงนี้ขนาด หนึ่ง ไร่นะคะ หรือ สี่ร้อย ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ท่าน โอนจองดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กนะคะ ทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ดินสวย ทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด เท่านั้นนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ หากต้องการซื้อที่ดิน ก็โทรนัดชมที่ดินหรือซื้อที่ดิน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ กราบขอบคุณค่ะ